สบายดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมช่องบ่าวโตเซโน Channel เลยพี่น้อง วันนี้บ่าวโตสีพาพี่พี เอฟ ซี ทุกคนมาวิ่งออกกำลังกายเลยพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องไง ไปรับชมกันพี่น้องบรรยากาศพี่น้องหลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกมืดคืนพี่น้องเลย ตกแต่ สี่โมงหรือห้าโมงแลงเลยพี่น้องจนสว่าง พอน้ำท่วมหมดพี่น้องเลยโอ้ เบิ่งพี่น้อง น้ำท่วมหมดเลยเห็น ทางที่เพิ่นเฮ็ดใหม่ก็ บ่ฮู้ว่าสิไปได้หรือบ่เด้อพี่น้อง โอ้ ขาดหมดเลยพี่น้องเส้นทางนี้ ทางที่เฮ็ดใหม่ ปาดพี่น้อง บ่อยู่เนาะน้ำเฮ็ด เสียหายหลายพี่น้องเลย เส้นทางที่เดินก็ บ่ฮู้ว่ายังสิเดินได้หรือบ่เด้อพี่น้อง ปาดพี่น้อง เสร็จพี่น้องบาดนี้ อ๋อเขื่อนลุพี่น้อง ไปบ่ได้แล้วพี่น้องทางสายนี้รถมอไซค์เนาะ อืม ขวมไปได้จังไดนี่ โย ไปบ่ได้ใช่พี่น้องเลย ใส่เกือบนี้มาเนี่ย อืมพี่น้อง ขวมไปทางใดนี่ มันจะขี้ตมพี่น้องเลย ขาดเนาะป้าโธ่ น้ำนี่คือสิแห้งบ่ว่าพี่น้องเลยพวก มื้อเช้านี่เขาว่าท่วมหมดเลยพี่น้องเขตนี่นะ บ่อยู่เนาะ เดี๋ยวสิขวมไปเบิ่งไปดูเนาะ โอ้ ขวมบ่ได้เลยพี่น้องเลย สะพานขาดเนาะ โอ้ย สงสัยสิได้เปลี่ยนเส้นใหม่แล้วพี่น้องบัดนี้ บ่ได้แล่นแล้วอยู่ในนี้ ปึ๊บ ปลาเสียวดิพี่น้อง ฮึบอ้าว เบิ่งพี่น้องน้ำพี่น้อง แห้งเลย อ่ะมาได้เลยพี่น้องเลย ขาดแต่บางนี่เลยพี่น้อง แล้วก็ไปบ่ได้เนาะเส้นนี้ เส้นนี้แม่นเรียบร้อยพี่น้องเลย ต้องมีเวลาการซ่อมแซมใหม่อีกแล้ว แถวนี้เดี๋ยวจะเบิ่ง อยู่ผูกก็จักว่าสิขาดอยู่พี่น้อง มันได้แล่นเนาะบัดนี้ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย พี่มันท่วมมอดพี่เด้อพี่น้องเห็น เห็นมื้อเช้านี่อยู่ โอ้พี่น้องเอ้ยแล่นบ่ได้แล้วแบบนี้ ขาดสองว่างพี่น้อง ว่างผู้กระเบิ่งคือสิขาดคือกัน ปาโธ่ลึกว่าแห้งเลยพี่น้องน้ำนี่ โอ้ท่วมหมด บ่มีแล้วพี่น้องบัดนี้บ่มีว่าออกกำลังกายเลย ตัวนี้ก็บ่ต่างจากตัวนั้นปานใดนะพี่น้องเนาะ เขื่อนขาดพี่น้อง เรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แต่ปากท่อนี่บ่ไปเนาะถ้าปากท่อนี่พี่น้อง ยังอยู่อยู่ น้ำนี่ไหลแห้งเลยนี่ ไหลแห้งเลยพี่น้องน้ำ โอ้ มาแล่นระยะจ้อก็ได้พี่น้อง ตะกี้แล่นไกลเดี๋ยวนี้แล่นใกล้แล้วกัน โอ้พี่น้องเอ้ย ต้องแม่นรอรอการซ่อมแซมถือว่านานพอเนาะเพื่อเพื่อเขาสิเฮ็ดแล้วเด้อพี่น้องเส้นทางนี่ เฮ็ดใหม่อยู่แล้วเนาะ ถ้าว่าบ่เฮ็ดก็แม่นใช้น้ำประปาบ่ได้เด้อพี่น้องเขามาตรวจสอบบ่ได้ เขาต้องได้เฮ็ดเนาะ อ๋อน้ำขึ้นแห้งอีหลีเด้อพี่น้องเบิ่ง เรื่องอีหลีพี่น้อง มีแต่แล่นระยะจ่อเนาะพี่น้องเนาะ บ่แล่นไกล เพราะว่าเส้นทางมันขาดเลยเนาะ เบิ่งคือสิเอาอีกแล้วเด้อพี่น้องยามแลงนี่ผม น่าจะเรียบร้อยยามแลงนี่ ตกคือเก่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนที่เขามารับชมเนาะ มาดูสถานที่วางที่บ่าวโตดเคย มาวิ่งมาแล่นแหละพี่น้องเอ้ย ถนนหนทาง ก็แม่นขาดเด้อพี่น้อง แม่น วิ่งบ่ได้พี่น้องรถก็เที่ยวบ่ได้เส้นนี้เนาะ ต้องรอการซ่อมแซมอีกพี่น้องถือว่านานเพื่อสิ ทำเสร็จเด้อพี่น้องถนนหนทางเส้นนี้เนาะ ถือว่าบ่ง่ายเพื่อเพิ่นสิสร้างเสร็จเนาะตอนนั้นพี่น้อง ตัวมาเบิ่งแม่นบ่ง่ายพี่น้อง เส้นนี้เพื่อสิเสร็จเนาะ อ่า มาฮอดนี่ก็สิ ขอจบขอลาพี่ๆ เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ให้ได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งให้ และ support ที่ยังบ่ปะบ่ถิ่มบ่ตัวยังเป็นกำลังใจให้พี่น้อง เอา แล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง ที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ <laughs> ที่เข้ามาเบิ่งให้มีรายได้พี่น้องเอ้ย ตัวก็ขอบใจหลายๆ ที่ยังอยู่เคียงข้าง ไปนำกันพี่น้อง แล้วก็สิตั้งใจ ถ่ายคลิปให้ดีกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ ถือว่าลงคลิปค่ำหน่อยหนึ่งพี่น้อง ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ปะโตก็ขอจบไปก่อนเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาสบายดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน บ๊ายบาย